จากข้อมูลจากการประเมินต่างๆแล้วนำมาสรุปทำจำไม่ผิดนะครับเฉพาะประเด็นที่สรุปออกมานะฮะที่มีความแตกต่างกัน ชัดเจนนะครับและสำคัญมากๆเลยมีประเด็นภายในนะครับถึง แปดสิบข้อได้ไหมเนี่ย แปดสิบเก้าข้อนะครับแปดสิบแปดข้อมาให้อาจารย์นะเอาแปดสิบเก้าเลย เนี่ยเป็นสถานศึกษาเป็นสถานศึกษาที่อยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางทำให้เกิดปัญหาการสรรหาผู้ทรงคุณวุฒิมาส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนการสอนให้เกิดคุณภาพและตอบสนองความหลากหลายได้ สถานที่สถานที่นะฮะติดลบครับอันนี้เป็นลบฮะเป็นอะไรฮะเป็นจุดอ่อน แต่ตอนนี้ทางทีมยังไม่ใส่อ้างอิงออกมานะฮะแต่ว่าใส่ได้ครับเพราะว่า เวลาที่เราไปเชิญผู้ทรงคุณวุฒิมานะครับบางที ที่การก็คุยกับผมนะครับว่า บางที ติดขัดเรื่องเวลามาไม่ได้ เนื่องจากเราไกลนะต้องนั่งเครื่องบินต้องมามาเลคเชอร์สามชั่วโมงต้องมาถึงสองวันบางทีนะ ครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้น ถ้าอยู่ใน เอ่อ สิบ เอส นะครับเป็นภายในถ้าเป็นลบก็เป็นจุดอ่อนถ้าเป็นบวกเป็นจุดแข็งครับในเดียวกันนะฮะ ก็มีอีกชิ้นนะครับเป็นวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมภายนอกครับ เช่นบอกว่าอาจารย์น้อยหาอาจารย์เพราะทางยากเงินเดือนน้อยหรือเพราะตำแหน่งสัญญาจ้าง อันนี้เราเจอ economy ครับ จะมีใครไหมครับที่จบปริญญาเอก Harvard หรือ เอ็ม ไอ ที หรือ Stanford มาเป็นอาจารย์ที่นี่ด้วยเงินเดือน สามหมื่น เขาเรียนมาเขาใช้ปีละ สามล้าน เขาเรียนมาสิบปีใช้เงินไปเท่าไหร่ครับสามสิบล้าน มาทำงานที่นี่กี่ปีครับ คุ้มทุนกี่ปีฮะอาจารย์ อาจารย์จะต้องทำไมครับ ตัวนี้เป็นภัยคุกคามเพราะว่าปริญญาเอก ที่อื่นเนี่ยไปทำงานอย่างอื่นนะทำธุรกิจต่างๆนะมันสูงกว่า เพราะนั้นเนี่ย ผมหาอาจารย์แต่ที่ผมกำลังหาอาจารย์อยู่ที่คณะนะครับ สี่ตำแหน่ง หามาสามปีนะฮะ ยังไม่มีวี่แววว่าจะได้อาจารย์เลยครับ เฉพาะเกณฑ์แรกเกณฑ์แรกก็ไม่ผ่านคือเกณฑ์ภาษาอังกฤษนะ ถ้าเรียนอาจารย์ภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่เอาเลยนะฮะอันที่หนึ่งอันที่สองคืออะไรครับ ต้องจบปริญญาเอก อันที่สามแล้วต้องตีพิมพ์ฮะ โหจบปริญญาเอกมาไม่ได้ตีพิมพ์สามชิ้นนะฮะ สมัครไม่ได้เสร็จเลยนะครับจบเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะไม่ใช่เป็นที่อย่างเดียวที่อื่นก็เป็นอาจารย์ ใช้งบประมาณสูงอะไรต่างๆอันนี้ทางทีมงานเนี่ยได้ได้ตอบมาแล้วครับอาจารย์ครับ คราวนี้ ต้องให้อาจารย์โอช่วยผมแล้วล่ะไม่มีแล้ว แล้วก็เปลี่ยนใช่ไหมข้างหลังอาจจะไม่ได้ยินนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากครับผมเป็นคนไฟน้อยขอโทษนะฮะไฟหมดทุกทีเลย <laughs> ไฟมอดแล้วอาจารย์นะผมคนรุ่นเก่าขออภัยด้วยครับ อาจารย์ครับเดี๋ยวผมให้อาจารย์ถามสักสองสามนาทีนะครับ สิ่งที่ผมอยากจะทำต่อเดี๋ยวผมให้ดรโอนะฮะมาช่วยว่า เราจะเอาประเด็นทั้งหมดนะครับไปอยู่ในเว็บไซต์ แล้วให้อาจารย์อ่านนะครับอาจารย์อ่านหรือยัง แล้วให้อาจารย์นะครับช่วยประเมินตามเกณฑ์ที่ดรโอจะบอกนะครับ แล้วเมื่ออาจารย์ประเมินเสร็จนะครับ มันจะส่งผลมาที่คอมพิวเตอร์ของผมนะฮะแล้วสามารถ วิเคราะห์ตำแหน่งของคณะได้เลย งั้นขอรบกวนดรโอหน่อยครับเชิญครับ
ค่ะอาจารย์คะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปทำเบรกกันนะคะเดี๋ยวเราทำเวิร์กช็อปกันสักนิดนึงนะคะสำหรับประเด็น SWOT นะคะที่แจกอาจารย์น่าจะได้อ่านแล้วนะคะแต่เดี๋ยวโอจะส่งลิงก์นะคะซึ่งเป็นประเด็น SWOT ที่ถูกบรรจุอยู่ในโปรแกรม เพื่อจะใช้ในการประเมินน้ำหนักคะแนน SWOT นะคะเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ นะคะเดี๋ยวขออนุญาตส่งนิดนึงนะคะ
นะครับ จะเห็นเว็บแบบนี้นะฮะ ในเว็บมีร้อยสามสิบประเด็น
ค่ะในเว็บจะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบประเด็นนะคะโอส่งไปแล้วนะคะเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวท่านที่เข้ามาใหม่นะคะเดี๋ยวโอจะเอาลิงก์นี้ไปแปะไว้ในโน้ตนะคะท่านก็จะสามารถเห็นด้วยนะคะ
ครับอยากจะขอ ขอขอให้อาจารย์ด้วยความเมตตานะครับ ลองอ่าน หนึ่งร้อยสามสิบประเด็นซึ่งเป็นภาระสูงมาก นะจากนั้นจะดูฮะทำไงเราจะเลือกติ๊กแค่สิบประเด็นนะอาจารย์ ถ้าอาจารย์ติ๊กเพลินไปนะ ประเด็นที่สิบเอ็ดอาจารย์ติ๊กไม่ได้นะครับอาจารย์ต้องไปลบข้อที่ติ๊ก ออกไปก่อนนะฮะแล้วไปเอาข้อใหม่นะเพราะฉะนั้นอาจารย์ติ๊กได้แค่สิบข้อถ้าข้อไหน มันสำคัญน้อยให้เอาออกแล้วก็ติ๊กข้อที่สำคัญที่สุดลงไปนะครับสิบข้อใช่ไหมอาจารย์
ใช่ค่ะขั้นตอนจะมีสองขั้นตอนค่ะอย่างที่อาจารย์ดำรงได้เรียนไปนะคะท่านเข้าไปดูในลิงก์ได้เลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะขั้นตอนที่หนึ่งจากหนึ่งร้อยสามสิบประเด็นที่เป็นประเด็น SWOT นะคะซึ่งผ่านการรวบรวมวิเคราะห์ไตร่ตรองมาแล้วนะคะให้ท่านเลือกสิบประเด็นที่ท่านคิดว่ามีผลกระทบต่อการดำเนินงานของคณะวิทยาศาสตร์มากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นด้านบวกด้านลบปัจจัยภายนอกหรือปัจจัยภายในแต่ว่าสิบประเด็นนั้นต้องมีผลกระทบมากที่สุดเลือกมาแค่สิบถ้าอาจารย์เลือกสิบเอ็ดปุ๊บมันจะไม่ให้กดแล้วท่านต้องไปสละข้อใดข้อหนึ่งโปรแกรมจะถูกบังคับว่าให้แค่สิบเท่านั้นพออาจารย์เสร็จขั้นตอนที่หนึ่งนะคะท่านก็เลื่อนหน้าจอลงมาด้านล่าง
ก่อนจะเลื่อนไปอาจารย์ฮะ บางท่านอ่านสามสิบข้อแล้วบอกว่าเอ๊ะ มันมีปัจจัยที่สำคัญมากเลยอาจารย์ใส่อื่นๆเข้าไปก็ได้ครับแล้วอาจารย์เลือกฮะก็ได้ครับอาจารย์ระบุนะครับว่าปัจจัยอื่นๆที่มีผลกระทบต่อคณะนะครับไม่เอาภาควิชาไม่เอาสาขาวิชาไม่เอานะครับเช่นบอกว่า อาจารย์ อาจารย์กรนะครับนิสัยไม่ดีอันนี้ไม่ได้ตัวตัวตัวเราไม่เอานะไม่เอานะฮะเราคณะภาพใหญ่นะครับอาจารย์ครับ หรือเบิกจ่ายเงินช้าถ้ามันกระทบแค่ไม่กี่คนก็ถือว่าเป็นประเด็นไม่ใหญ่ครับมันต้องมันต้องกระทบในวงกว้างนะอาจารย์ครับ ระดับคณะเลยนะฮะ
ค่ะเน้นนะคะเป็นคณะนะคะอย่างที่อาจารย์ดำรงบอกนะคะ เมื่อท่านเพิ่มเติมแล้วนะคะหรือว่าเลือกสิบประเด็นแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะตอนที่สิบประเด็นถ้าอาจารย์จำได้ก็โอเคมากเลยค่ะแต่อาจารย์อาจจะจำไม่ได้อาจารย์จดไว้ก็ได้ค่ะว่าสิบประเด็นนั้นคืออะไรนะคะแล้ว
อาจารย์จดหมายเลข
ค่ะ
หน้าข้อนะครับไว้ที่อาจารย์เลือกครับเพื่อเอามาทำในส่วนที่สองครับ
ค่ะในส่วนที่สองนะคะจากสิบข้อที่อาจารย์เลือกไว้นะคะให้อาจารย์มาจัดลำดับความสำคัญอีกครั้งหนึ่งจัด top สิบ ค่ะ ว่าข้อไหนที่อาจารย์เห็นว่ามีความสำคัญต่อการดำเนินงานของคณะ มากที่สุด นะคะให้อาจารย์ใส่เลขข้อนั้นลงไปข้อที่เขียนว่าข้อที่สำคัญมากที่สุดคือเอาเลขข้อใส่เข้าไป พอประเด็นที่มีความสำคัญรองลงมาเป็นอันดับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะพูดง่ายจัด top สิบ ค่ะ นะคะเมื่ออาจารย์จัด top สิบ เรียบร้อยนะคะ
ครับอาจารย์ต่อไปนะอาจารย์จะเห็นนะครับว่า
ค่ะ
เรา ต่อไปอาจจะวิเคราะห์ครับว่าชายกับหญิงต่างกันไหม แล้วก็ผู้ที่การศึกษานะครับนะฮะ รายได้เฉลี่ยอาจจะมาดูเทียบกลุ่มนะฮะกลุ่มที่มีต่างชื่อที่อยู่ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ ถ้าอาจารย์อยากจะใส่เป็น record ไว้ก็ได้ครับหรืออาจารย์อยากจะใส่อีเมลเพื่อให้ทางทีมงานส่ง โปรแกรมไปให้ทางอีเมลก็ได้ครับเผื่อมีการอัปเดตนะครับอย่างไรโปรแกรมนี้เราแจกให้อยู่แล้วในที่นี้นะครับเผื่อท่านเห็นว่ามีประโยชน์เอาไปใช้ได้ครับ ตำแหน่งผู้ตอบนี้ก็จะแยกแยะครับว่า ตำแหน่งผู้บริหารตำแหน่ง หรือไม่ใช่ผู้บริหารนะครับ อาจจะมีความแตกต่างกันอาจจะแยกวิเคราะห์ได้ แต่ครับยังมีอีกครับก็คือ อ๋อตำแหน่งวิชาการ อ๋อมีมีมีถามซ้ำนะครับ มีอาจารย์ยังไม่มีตำแหน่งวิชาการแต่ข้อที่ผมเขียนเติมเมื่อกี้เองอันนี้อันนี้บังคับตอบนะครับอาจารย์ติ๊กสองหนไม่เป็นไรครับตำแหน่งวิชาการของท่านเป็นตำแหน่งอะไรนะฮะอาจจะไม่มีตำแหน่งวิชาการก็ติ๊กว่าไม่มีนะครับหรืออื่นๆนะครับเป็นต้น ส่วนส่วนนั้นก็เป็นสิ่งที่ท่านอาจจะเขียนเพิ่มเติมอันนี้ไม่บังคับนะ
ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ พออาจารย์เลือกมาถึงสุดท้ายนะคะ เขาจะมีให้ท่านส่งนะคะ ก็ช่วยกดส่งมานะคะ พอส่งปุ๊บหน้าจอของท่านจะเขียนว่าขอบคุณนะคะ thank you ก็ถือว่าเป็นการเสร็จกระบวนการนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ หนึ่ง ไอ ที ของอาจารย์จะไม่สามารถกลับไปแก้ไขได้แล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องก็จะจำแล้วก็บอกว่าท่านได้ส่งคำตอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้อาจารย์ช่วยประเมินตรงนี้แล้วส่งนะคะ จากนั้นเชิญทานอาหารว่างเลยนะคะ ตอนนี้บ่ายสามโมงสี่สิบเราพัก ให้เวลาถึงสี่โมงเย็นนะคะ ก็คือไปทานเบรกแล้วก็สี่โมงเย็นกลับมา อ๋อ บางท่านยังไม่ได้เข้ากลุ่ม
อ๋อ ในกลุ่มสแกนในเอกสารนะฮะ
ค่ะ ท่านไหนยังไม่ได้นะคะ ท่านไปดูที่หน้าปกเอกสารค่ะ ในหน้าปกเอกสารที่เขียนว่าเอกสารประกอบโครงการนะคะ
หน้าปกนี้นะครับ
หรือใครเป็นเพื่อนใครแล้วก็เชิญเข้ามาในกลุ่มก็ได้ค่ะ หรือว่า
เดี๋ยว
ท่านไหนมี
ใครมีปัญหาข้อขัดข้องเดี๋ยวอาจารย์โอจะไปช่วย
ค่ะ
ถึงตัวท่านเลยนะครับ
มีไหมคะ ยกมือได้ค่ะ
ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมกดปุ่มดันนะฮะถ้าดันปุ๊บแปลว่าส่งนะครับดันคือทำเสร็จนะครับปุ่มสุดท้ายเลยฮะปุ่มนี้ดัน แปลว่าส่ง พอส่งไปแล้วดันไปแล้วนะฮะท่านจะทำซ้ำไม่ได้แล้วนะครับนะครับ ท่านอาจจะไปอ่านข้างนอกก็ได้นะครับกินกาแฟไปด้วยอ่านไปด้วย แล้วก็ทำส่งตอน หลังจากทานเบรกก็ได้นะครับตามอัธยาศัยครับ
ค่ะ อย่างที่อาจารย์ณรงค์บอกนะคะ ไปนั่งชายหาดก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าสี่โมงตรงนะคะ มาอยู่ห้องนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะมาดูผลคะแนนค่ะ ก็จะได้มาดูกันค่ะว่าสี่โมงเราจะเห็นดวงของคณะของเราค่ะ ว่าดวงของเราเป็นอย่างไรจากผลโหวตที่ท่านโหวตเข้ามานะคะ ในการให้น้ำหนักประเด็น SWOT ค่ะ บาร์โค้ดที่เป็นเขียนว่าลายค่ะ ค่ะ บาร์โค้ดที่บาร์บาร์โค้ดที่เขียนว่าลายที่ชื่อว่า เอส เอ็ม นะคะ S I S R U นะคะ อีกข้างหนึ่งจะเป็น Facebook นะคะ ถ้าเกิดสแกนไปแล้วท่านก็จะได้เข้าได้อย่างเดียวนะคะ ก็คือเป็น Facebook หรือว่า ไลน์ นะคะ ก็คือเข้าไปในกลุ่ม ไลน์ ค่ะ
แบตหมดเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์ <laughs> ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นไปเอา
พี่ตุ๊กตาทำไมมานั่งพื้น